เดี๋ยวเดี๋ยวเลยเฮ็ดแต่ข่าวนิดน้อย
คันแบบ พ่อแม่มัดไว้แบบนี้คือเจ้าเอาเว้นเฮ็ดแนว ตัวนี้มันจบบ่นะ มันจบแล้วก็เจ้าสิเอาเว้นบัดเอ่อยามแลงเฮ็ดไร่แล้วก็เจ้าสิเอามาหว่าน เบิ่งลองเบิ่ง นี่ เฮ้ออารมณ์ฟีลแบบคันไรใช่มานอนนาก็เย็นๆนะนะได้บ่เฮ้ย
โอ้ย
หมดติ
ทำเอาหมดโลดเขาลากกับบ่แม่นของเฮา
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องจอดดอนกองคือเก่ามื้อนี้ เขาขึ้นมาเอาเขา ขึ้นมาเอาเขาอยู่ให้ทุกคนอยู่ใกล้ๆกับด่านที่เขาเคยขึ้นมานอนนั่นแหละ เดี๋ยว ตอนนี้เอาเขาขึ้นรถแล้วแหละบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเอาเขาขึ้นรถนะเดี๋ยวออกไปคันกระเจ้ายังบ่แล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงแต่ตอนนี้เขาเข้ามาหามาเดย หาของกินอยู่ให้เสียนะ พออยู่ตามให้นี่กระเจ้าสิปูนั่นปูนี่ปูมาเดยมาแต่งครบหมดแต่บ่ฮู้ว่ามาแต่งตอนนี้เป็นหรือบ่บ่ถือหมดซกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเสียเฮาไปเบิ่งให้ทุกคนโซลาร์กับเจ้าก็สิปู ลายยางอยู่นะเป็นมันเป็นยางพร้อมมาเดี๋ยวไปเบิ่ง ทุกคน หอบๆก็สิเป็นต้นมันทุกคน โซลาร์สิปูมันให้แต่ละคนมีมันบ่ได้ บัดไอ้ยามแรงจะน้อยนี่แหละกระเจ้าก็ขึ้นมาก้นมายังแล้วนี่ ตามเงาตามยังนี่หักบ่จบปานใดให้นี่ก็จบอยู่ สูงช่ำนี้ก็ถือว่าจบแล้วนะ เทงหน้า <laughs> มันมาก้นมันก้นยังก็พอได้ขึ้นผักขึ้นเสานะ คักได้บรรยากาศดี เฮ้ออารมณ์ฟีลแบบคันไรใช่มานอนนาก็เย็นๆนะนะ เดี๋ยวสิพาเฮา ก็เจ้าก็สิปูดอกมงดอกไม้เป็นตามนี้ทุกคน เดี๋ยวสิไปเบิ่งกับเจ้ากำลังหาของกินอยู่ทางผู้สิไปสมทบกับไอ้หมู่อยู่ทางผู้แหละ นี่ มีมาเดืออยู่บ่เฮ้ย
นี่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 หาเลือกโลดจะได้ผู้ใดเลือกโลด
<laughs> ลายอยู่เนาะ
อืมเลือกโลด
นี่
เยี่ยมแก้บ่มันอ่อนบ่
มีลายด้วยทุกคนเอ้ยกกนี่แหละก็กก ตามให้ก็สิมีหัวสิไข่ยังครบหมดเลยมะโบบ มะเพชร แซ่บเอ้ย
แก้
อ่า นี่ทุกคน สิมีมาเดยอันนี้ก็เจ้าเอิ้นเอามาเดยแต่บางบางบางบอนก็เอิ้นบ่คือกันนะ แต่บ้านไอ้บ้านดอกกอนเอิ้นมาเดย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้ ทางพุยทุกคนมีลายอยู่นะ
อืม ตัวน้ำ
มัน ฮักเอาลายบ่เฮ้ย
โอ้ย
มัดติ
ทางเอาหมดโลดเขาลากกับบ่แม่นของเฮา
ยังมัดเว้นอันนี้ไผมัดน่ะ เออ นี่ทุกคน อ่า คันคันแบบ พ่อแม่มัดไว้แบบนี้คือเจ้าเอาเว้นเฮ็ดแนวตัวนี้มันจบบ่นะ มันจบแล้วก็เจ้าสิเอาเว้นบัเอ่อยามแรงเฮ็ดให้แล้วก็เจ้าสิเอามาว่าน ตัวนี้ถือว่าเอาเฮ็ดแนวแล้วตัวนี้
เนี่ยคนอี เนี่ยเนี่ย เจ้าหยุดจานเนี่ยในมุไทย จายศจาเด็ก อาปีอากอด
โอ้ บ่มันตั้งจบบุรีหญ้าก็บ่มีได้ เหมาะแก่การนั่งลิ้นนะเวลามาก้นเหม็นก็มานั่งพักเสาอยู่นี่สบายเลย ห่มผู้ เออเถอะ
ที่เราจะเป็นชื่อเป็นมะเขือเทศนะ
คักกันเลยทุกคน
ชน ไอ้เลยเฮ้ย
อ๋อเลยว่าจักเพิ่น
ชน ปอ เดี๋ยวมาดูลายเลยอ้อเลยเนาะ
พี่เจ้าเอามาพี่
ทุกคน อ่า จะเว้าทุกคน บางบอนก็เอิ้นบ่คือกันนะไทยกับแมงป่องบ่ นะ อู้ คันเฮามาให้เลยแบบแต่เฮาบ่ได้สังเกตนะบ่ทันสังเกตเหมือนตอนนี้ก็ เจ็บหนึ่งอีเพอๆได้มือย้อนอี เว้บ่ได้เฮ็ดซ้ำ โอ้ ตัวใหญ่เลยทุกคน เนี่ยนั่นๆๆๆ เนี่ยๆๆเนี่ยๆ ฮัก โอ้ลืมถือนั้นเฮาเนาะ ได้กินแล้วนี่ตัวนี้ เป็นกินแล้วนี่ อันนี้อ้อยทุกคน ก็เจ้าสิปูลายแนวได้ วานได้อ้อยให้ก็ เบิ่งลองเบิ่ง นี่ ฮักเอาอะไรตอนนี้ มาเดี๋ยวเฮาถือออกไปผู้ทุกคนถือออกไปบ่อนที่เฮาเอาเขาผู้เลยสิเอาผ้าอยู่ผู้แหละปอกกิน นะ มาทุกคน ตอนนี้พาเที่ยว พาเบิ้งกันนะแล้วแหละพาเบิ้งให้แต่ยังไม่ได้ทั่วเลยทุกคนเพราะมันกว้างแห่งแต่ส่วนลายกะ ผลพืชที่กับเจ้าปลูกกับสีคล้ายๆกันนะนะก็เลยว่าสีออกไปบอล เอาเขาแหละบัดนี้ ออกไปสมทบกับกระเจ้าอยู่ทางนอก ไปทุกคน แน่ทุกคน ออกมา เขาเป็นเขาให้ตามให้นี่แหละที่กระเจ้าเกลียวมาแล้วเลย ให้ตัวนี้ปูเม็ดเลยกับปูเขาแต่ว่าตัวทางในที่เฮาพาเฮาไปกระเจ้าจะบ่ได้ปูเขานะ เป็นมิตรใหญ่เขาได้เป็นมาเลยนะทุกคนเลย
ตัวจะบอกว่าไม่อยู่กับคนเถอะว่ะ
ก็นี่ปีโทษได้
คนแม่บ้านนี่นะ
นั่นก็ทั่วชื่อนางวายน่ะ
ไอ้โอ้ลายนะ ฟ้าน้ำวายมัน
ผู้สาวเจ้าของหนาบ่นี่เรื่องอะไร
ตัวป้ามาใหม่นะยังอยู่ในบ่อ
เฮ็ดได้ผู้เดียวก็ยังฮอดพี่อันนี้นะ
เออเยี่ยมหมาใจเยี่ยมหมาก็มาได้
เออ สั้นละบ่
เท่าไหร่กะพ่อกับแม่สั่งกันเลยหมา
เห็นยังก็
พ่อกับแม่สั่งหมาเลยก็มาโลด
สร้างมา เมื่อไปนี่อยู่เลยบ่หรือว่าลงเหินตัวเจ้าคะแน่
โอ้ก็ไปปั้นเขานะมูก็
เออยันว่ามาอยู่แต่แล้วเลยบ่แม่น
โอ้ ใครจะอยู่
เอาเอาเอาผู้ทางผู้ก็ไล่คนนะทุกคนเลย ยังบ่โซหมู่มาเลยไล่คนเด้
คือเจ้าไปโรงเรียน
กะเจ้าบ่เยเฮ็ดนะครับบ่มีคนบ่มีผู้หญิงนะคันมีผู้หญิงเลยใครเด้
วันนี้นะเอาผู้หญิงไปน้ำฉัน
เออผู้หญิงมาหลายๆ
อย่างก็โมบ่
ซื้อหยังก็ถามแต่เฮิงลืมถามฮะ
ไอ้สิริพร
สิริพรซื้อลิ้น
กะแบบนี้เลยสิริ
ซื้อลิ้นสิริพร น้องเธออยู่หน้าทุกคน น้อง <laughs> น้องเธออยู่หน้านี่ เออ ยันว่าสิบ่มากะ ไปใส่ตี นี่
อย่าชุบทุกพี่เด้อ
ใส่ก็กี้เอ่อแมงไอ้แมงงอแมงงอตอด จะว่าว สรุปมาตอดผู้นี้ทุกคน ตัวที่เอาเห็นอะไรเพิ่นไปเลยเพิ่นไอ้บ่เห็นเพิ่นบ่เห็นจะว่าว พอดีเย็บเลย อ่ะ โอ้ ดื้อน้าเลย
น่าจะคันเท่าไหร่ มาสุปอจะเขาถึงเลย บ่ได้เด้อวัดมือนี่มือได้อ
บ่มีผ้าทุกคนเลยเอาป้าแฮนเอา
มาก็วิ แต่หนึ่งพระก็แล้วป้าอยู่เจ้า เออผมมาก
แล้ว
ไปด่านก็ยังบ่ ยังบ่ไปด่านนั้น
มามื้อนี่บ่ขาบ่หวยนี่เนาะ ขานี่เนาะ นึกว่าบ่จุก
ไปได้ ไปเพิ่งนะ
หนึ่งหนึ่งช่องมันขา
แต่ประปุกไว้
เงานี่มันหลุดกัน
เป็นทูช่างเลย
เธอเล็กหนึ่งเนี่ยมันค่อยบืนขึ้นมันบ่พัดหลงนะ
ให้ให้ไพ่ตัวละลายนะสะเฮ้ย
เออ
ให้เมื่อนี่ เฮ็ดได้ยังได้ลายกันเขาน่ะ
โอ้ลายได้แล้วทางกว้างเหมือนกันได้ลายเด้
เป็นมาพร้อมเนาะ
โอ้เป็นมา
ไปใส่ยังบ่ปูอย่างเดียวเลยก็มาเซญาแต่ชื่อ
เสียแต่ชื่อ
อ๋อตัว
ที่พุทธใช้คุณจะคุยจังเนาะ
สี่หกห้าหกคันรถผมไปจ้างเนาะ
เออ
เอาไปสามสี่คันแล้วนะทุกคนยังเลออีซับนี่
แต่ละปีก็ชอบนี่แหละแต่ละปีก็
ได้ลายคือนี่แต่ละปีก็
เดียว
พอเท้ากับไอเออ ปู ไปทุกคน ตอนนี้ก็แต่ละคน กำลังไอเอาขึ้นอยู่กำลังเอาเขาขึ้นไปใส่รถอยู่ เป็นประมาณนี้ได้ทุกคนอยู่บ้านนอกบ้านนาเขาแบบเวลามีเวงานมีย่างกับมาซอยเดียวไม่ได้เต็มหมดเลย บางเทื่อเจ้าของเหินมีรถคันหนึ่งแต่พอรถมาหมดแต่แท้ประมาณหกเจ็ดคันเนี่ยเสียนะแบบมาซอยเดียวหลายๆคนแบบไปส่งแหงเดียวไปมาไปมาไปเสียนะเฮ็ดเวียบ่ได้ค่อยเฮ็ดเวียผู้เดียวดอกกันยามเขา แต่คันอ่าเวียแนวอื่นก็ได้เฮ็ดผู้เดียวแต่พวกไอ้อยู่ตามบ้านตามยังกับสิงหาละวานเดียวมาเฮ็ดหนังมานะ เนี่ย เดี๋ยวเอาเขาขึ้นแล้วจะไหนเขาก็สิได้กลับเลยทุกคน เดี๋ยวรอถ้าเบิ่งตอนทางกลับทางมันสิเป็นอะไรนะ แต่เดี๋ยวขึ้นจะลงกันนั่นอยู่เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งทางด่านพอทุกคนเพราะเฮาเฮามาฮอดบ่อนที่เฮานอนนะนะเดี๋ยวสิพาลงเบิ่งบ่อนที่เฮา เคยนอนบ่แม่นบ่อนที่เคยนอนดอกแต่เป็นห้วยอันเดียวกันนะนะไปเราไปเบิ่งทุกคน
เอามากินไปกูได้
อยู่ห้วยคันหนึ่ง ตอนนี้คันของเฮาอยู่ทางลุ่มทุกคน รถไปขาบ่
ค่ะค่ะ ถามว่าทำมันนี่แหละถาม
หญ้าเนาะ นี่ เฮ็ดได้เออมือรถบ่ เอาไปรถบ่รถน่ะอย่าว่าลงห้วยก่อนทางลงใส่น้ำ
ว้าวได้ว่าผู้ไทย
เออ
ผมชบอยู่
โอ้มีแหงเด้ บางเด้เนาะ สายห้วยสิขึ้นไปทางปูนทุกคน ทุกคน ตอนนี้มาฮอดไปเลย ทางล่างผู้กำลังปั้นได้เดี๋ยวจอบสิบเอ็ดอ่าท้ายทางล่างผู้ที่เจ้าปั้นแล้วก็สีจบคลิปไปในตัวเด้อสำหรับคลิปมื้อนี้ น่าจะหมดเท่านี้เข้าใจได้สำหรับใครที่เบิ่งมาฮอดพี่ทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็รอถ้าเบิ่งคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย นั่งพักนั่งเสามาแล้วเนี่ย <laughs> เป็นได้เลย
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย หลังจากนั้นก็สิเอาขึ้นเหล้าแล้วทุกคน เอาขึ้นเหล้ากันน่าจะเมื่อนี้แหละ เห็นเหล้าแถวบ้านนอกสิมีเหล้าแบบนี้แหละที่เจ้าเห็ดเว้นใส่เขาหั้นนะ เป็นเหล้าเป็นเหล้าแต่ละคน สารเหล้า ยังเฮ้ยนี่นะเฮ้ย
โอ้ยตั้มสมัยโบราณ
ตั้ม
ตั้มเอาไว้ใช้นุ่ง
เออ เออของอีตาเขาเคยมีได้เท่าหนึ่ง เนี่ยทุกคนแต่ก่อนกระเจ้าสิบ่มีกระแลบกระลับคือตาเว้าอะนะกระเจ้าสิหาเห็ดแบบไอ้แบบนี้แหละเป็นตั้มเป็นย่างไปใส่ตามป่าตามดงตามเหินตามย่างก็ได้นูแบบนูน้อย นูใหญ่ก็ถือได้ เวลามันมันสิมีอันนี้แหละเห็ดแมงเก็ต มีมันจะมีไม้อันหนึ่งกาดออกมาเพื่อเฮ้อ ไอ เพื่อเฮ้อไหลตัวนี้ มันก็ใส่ได้บอลนี่ แล้วบัดนูมาเย็บไออันนี้มันก็สิลั่นตุ่มลงเลยนะ เป็นประมาณนี้ ของประดิษฐ์สมัยโบราณทุกคนเลยยังลงเรืออยู่เลยลายอยู่ตามบ้านนี่ลายลายอันลายลายเนี่ยแต่ละอันก็ยังมีลายอยู่
ถ้าบ่รู้จัก
<laughs> บางคนก็น่าจะบ่เคยเห็นได้ทุกคนต่ำมัน เออ ยังเลออยู่แต่เสียดายไหมฮังเก็ตมันบ่มีเลย
เอาเพชรมาหาพ่อแล้ว
มาทุกคนเบิ่งนี่ต่อ
ว่านี่นะ
เอาได้ฮึบได้
ฮึบแล้วไวกำลังแห้งได้ตอนนี้นะ เดี๋ยวผู้เดียวผู้เยอะท้องกองแล้ว
เออ
กันได้กัน ใครได้ไปเป็นลูกเคยนี่นะโย
คุ้มบ่ นอนเงิน
กลางเวนบ่รับเอา
เออกลางคืนบ่นอน โอเคทุกคนหลังจากปั่นเขาปั่นยางแล้วก็เฮามาพอเดี๋ยวกินเขาแล้วบัดนี้
เขาเนี่ยมาพี่ได้
ก็เจ้าของหนาที่อันนั้นนั่นแหละไอ้ขาไก่ขายางเวนท้าแหละก็เจ้าเฮ็ดกินเวนท้า เอามาก็ลุยเลยมา คำใหญ่ด้วยจากบ้านนี่ เอาดู เอาไหม
เอาไหมคำง่ายเลย
ซิ่ง
ง่ายแบบได้เลย
ตีนนะยันเอาไหม
เด้อนี่พี่น้อง
อืม
เอาเอาตีนิ้วปะเลยจ้ะ
อืม
ตีนิ้วปะ
ยิ้มแบบได้เหรอ
<laughs> มีลาบไก่ ต้มไก่ ยังเหรอแกงไก่ใช่ไหมผัก
ผู้ถ่ายคลิปมันจะกินได้ไร
เออ <laughs> จะได้ไปกินด้วยเนาะ โอ้นทางหัวกะ
กินได้นี่ เอาก็ได้จำก่อน นี่
คำใหญ่ได้แล้วติ
นี่
เออ
อืม งง
<laughs> คักไปนี่
เฮ้ยกดเป็ดไม่กดมัน
มาเด้อทุกคนเด้อได้กินเขากับมันนี่
เอาเลยได้
ใช้ไม่จ้อยเหรอ
เอา
อืม อืม
เอาเอามาก็จะแล้วมาให้ดิ้นนะ
อืม
เอาจะมาพี่ดิ้นเอามาเขาจะแล้วบ่
บ่ยากก็ได้ลูกอ่อน เขากินแล้วผมยังยาก
บ่ได้เหรอ
เขาลงเดินเลย
หลังจากที่เฮาแก้เขามาทุกคน เอาขึ้นเล่าขึ้นย่างแล้วมาเลยเฮากันได้ไอ้ออกมาอีกร้านหนึ่ง เราก็เจ้าพาด ออกมาพาดเขาหน่อยเจ้าเราเฮากัน ไป ไปลองเบิ่ง แต่ห้องเลยได้บ่ได้ผ่านห้องช่วงหลังๆมานี่ก็เจ้ามีแต่ปั้นนะนะแต่ก็เฮา อันนี้มันมันน้อยหนึ่งอะนะเอาก็เลยไอ้พาดเอา
คนสวรรค์ก็แถวเมืองไซบุรีนั่นแหละ
หาย เออบ้านน่ะนะแต่บ้านน่ะว่างว่านี่ ที่บอดฉะนั้นก็ได้ แปด ยังนะนะ
แล้วเข้าแล้วเข้า
ป๊าด
เดี๋ยว
น้ำใสตี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ด
อุ่นกินเหล้า
เออเถอะ เต็ม นี่อันนี้เจ้าของร้านนี่ ที่จริงก็เจ้าผ่านแล้วแล้วทุกคนเพิงก็เต็มอยู่นี่ ก็จะผ่านแล้วมันเลยแต่ว่าเฮามานี่มาบ่ทันมาซ้ำเอาเข้ากำก็เจ้าซื่อ อ่ะ เนี่ยแล้วทุกคนเลย เดี๋ยว เฮาน่าจะจบไปเท่านี้ได้คลิปเฮา ยาวพอแล้วที่จริงสิจบตอนบ่รอบก้อนนั่นแหละได้แต่ว่า มันถ่ายแล้วก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายนะก็เลยมาฮอดพี่ เดี๋ยวคลิปนะเบิ่งว่าสิมีหยังน่าจะเป็นคลิปขึ้นป่าทุกคนเลย มัน ในใดก็รีบ่พ้นคลิปขึ้นป่านะในใดมันก็เยอะใจเยอะขึ้นอยู่ดีโม่นตอนขึ้นนอนนะนะมันโม่น เดี๋ยวฟ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามได้สองรอบแหละฟังนี่ <laughs> เดี๋ยวไปพาดเข้าตัวนี้แล้วแล้วก็สิกลับแล้วป่ะนี่